สวัสดีค่ะ มาพ้อกับหอมอีกแล้วค่ะวันนี้หอมจะพามากินขนมเส้นน้ำยาปลาตีนไก่ลูกชิ้นปลาเด้อค่ะ เห็นปะคะหอมก็มีอย่างหอมผักมีหอมมีหลายอย่างเมื่อวานพักกันย่างนะคะหอมก็มีปอปริกาบักบวบแล้วเห็ดแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งอันนี้ก็ถั่วงอกบานนี้เด้อค่ะหอมห่อนเอามากินข้างนอกก็มีสลัดผักกาดเด้อค่ะ ขนมเส้นหอมต้มห่อหนึ่งเหลือแค่นี้ค่ะ แล้วก็มีน้ำยาน้ำยำหันก็มีผักกาดเด้อค่ะ มีหลายอย่างเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมนำค่ะแล้วหอมก็ขอขอบคุณทุก FC เก่าทั้ง FC ใหม่เด้อค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจหอมอยู่ตลอดเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ พี่วิไลพี่ไก่ปาไก่อินเดีย พี่น้อย พี่จอยพี่พร พี่ซุพี่เดียวพี่นิด พี่จิตกับทั่วโลกทั่วเอเชียเด้อค่ะมากินนำกันเด้อค่ะ พี่วิพี่บ้านมากินนำกันเด้อค่ะมื้อนี้เด้อแซ่บๆค่ะ หอมหิวน้ำยาแซ่บๆใส่ลูกชิ้นปลามีลูกโดดนำท้องห้องจอกๆ มาเด้อค่ะ มีโหระพาด้วยค่ะ เบคอนค่ะหอมลืมบอกว่าหอมลืมหอมหอมเขาไปเอาหัวหอม หัวหอมนี่ก็แซ่บด้วยค่ะกินกับขนมเสร็จหอมแดงหอมแขกนะ น้ำยาแซ่บๆ นี่ก็แซ่บ ถั่วงอก ลูกโดด เผ็ด บ่หม่อมมือก่อน ถ้ากินบ่สุภาพขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะ แซ่บหลาย มาเด้อค่ะ ขนมเส้นกินยามใดก็แซ่บนั่น แซ่บหลาย เลอะปาก โหระพาแซ่บๆ เอาผักมาหลาย กินบ่ครบผัก เส้นเบิดแล้ว หอมสิเอาขนมเส้นต่อเด้อค่ะ ติวเดียวก่อนน้ำยา น้ำยาแซ่บๆเด้อค่ะ เพิ่มค่ะ เอาเบิดโลด แซ่บๆค่ะ เข้ากันเบิดแล้วบัดนี้ เมื่อกี้กล้องมันหยุดหอมก็ ถ่ายไปบัดนี้กล้องมันหยุดหอมก็เลย <laughs> ลบไอ้นี่ออก ลบภาพออก หอมแดงนี่กินกับขนมเส้นแซ่บๆเด้อค่ะ แก้หวัดนำ เหลือขนมเส้นสองติวเอา โต๊ะนี่หมุนได้เด้อค่ะหมุนได้ เบคอนเลยบ่ได้กินซ้ำ ขนมเส้นนี้กินยามใดก็แซ่บเด้อค่ะ แซ่บ แซ่บหลาย เผ็ด เผ็ดหอม กินผักเบิดเลย กินผักเบิดเลยปะ ขนาดกินท้องยังฮ้อง อีแม่บอกว่า มึงอย่ากินหลายเด้อ มึงอ้วนเด้อ ว่าซั่น <laughs> อ้วนจังนะ เส้นเหลือสองติ้ว เดี๋ยวเฮามากินมื้ออื่น ไปแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเล่นต่อ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจหอมเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ